จนจบโอเค ในออเดอร์นี้โปรก็ได้มาที่ สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญ อืมโปรก็ได้มาอีก สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญ student สวยอ๋ออ้อย student ทุนเราเริ่มที่หนึ่งร้อยเหรียญนะมาจบที่หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญกำไรทั้งหมดก็แปดสิบเหรียญตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย student ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว student นะในการเทรดไม่กี่ชั่วโมง เอา Good morning student ทุกๆคนนะขอต้อนรับเข้าสู่เทรดกับโปรนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมวิเคราะห์แล้วก็เทรดไปด้วยกันนะแต่ก่อนอื่นเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วเพียงกดเข้าไปแล้วก็กรอกอีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านแค่นี้เพื่อนๆก็มีบัญชีเทรดแล้วนะหรือว่าจะดูได้ที่ปักหมุดก็ได้นะเดี๋ยวโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ปักหมุดนะก็กดเข้าไปเหมือนกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่กดลิงก์ในมือถือนะมันก็จะเด้งไปที่หน้าดาวน์โหลดของแอปพลิเคชันนะแล้วเราแค่กดติดตั้งแล้วก็สมัครก็จะมีบัญชีเทรดแล้วและสิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือ student คนไหนพอดูคลิปโปรแล้วเอ้ยสนใจอยากจะเรียนเทรดกับโปรนะก็นี่เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะถ้าใครสนใจนะสแกนมาได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอเนี่ยนะหรือว่า add มาที่ ไลน์ เลยก็ได้นะ at sign probear นะแค่นี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขกันได้และอย่าให้ student เสียเวลามากไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
เอามากัน student วันนี้มีทุนอยู่หนึ่งร้อยเหรียญเหมือนเดิมนะวันนี้ทุนหนึ่งร้อยเหรียญเดี๋ยวเทรดไม้ละห้าสิบเหรียญละกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วก็มาดูกันว่าวันนี้จะไปจบที่ตรงไหนเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเช่นเคยก็เส้นสีเขียวก็ เอช เอ็ม เอ ห้า สีเขียวเหนียวซับคู่ใจของโปรเหมือนเดิมแหละอันนี้ตามเดิมนะเมื่อเราเปิดคู่เงินมาแล้วเราก็แค่ดูแนวรับแนวต้านเนาะดูแนวรับแนวต้านแล้วก็ตีไว้ตีไว้แล้วรอให้กราฟมาที่แนวที่เราตีเนาะแล้วค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีว่าเราจะเข้าในจุดไหนอะไรแบบนี้นะแต่ตอนนี้คู่ อี จี นี่โอ้โหดูจากไส้แล้วบอกเลยว่าพุทธังสรณังคัจฉามิแหละ อี จี เนี่ยตอนนี้อยู่ที่คู่ อี เจ นะ อี เจ ตอนนี้เกิดรูปแบบแดงกลืนกินที่แนวต้านนะเกิดรูปแบบแดงกลืนกินที่แนวต้านโปรตี trend line ระยะสั้นไปแล้วเนาะมีแท่งยืนยันเรียบร้อยตอนนี้รอให้มันไปตัดจาก เอช เอ็ม เอ กับขึ้นไปอยู่บนแนวก่อนขึ้นไปก่อนอันไหนๆมาแล้วตัด เอช เอ็ม เอ แล้วเรียบร้อยโอเคโอ้ยมี reject แล้วมี reject แล้วโอเคสวยกูเอาแหละ ไม่ถึงแนวก็เอาไม่ถึงแนวก็เอาเฮ้ยแหมมันได้พอดีกับเส้น เอช เอ็ม เอ เลยว่ะหวาดเสียวนิดนึงว่ะกลัวมันจะไปปิดบนแนวอะเด้ไอ้ แบบนี้ก็ต้องลุ้นระทึก ไอ้เนี่ยพอติดตำแหน่งมันนี้ด้วยความที่ใจร้อนกดซะก่อนแล้วกูเห็นมันตัดหลายอย่าง อ๋ออ๋อนิ่งนิ่งนิ่งเว้ยเฮ้ยนิ่งมันนี่เสียววาบขึ้นมาเว้ยไอ้ลงไปโอเคนิ่งมันนั่นแหละนิ่งจนจบ นิ่งจนจบโอเค สวยงามมากๆนะในออเดอร์นี้นะในคู่ อี เจ มาเรามาดูเหตุผลในการเข้ากันนะว่าโปรมองอะไรในคู่นี้อย่างแรกเลยคือแนวต้านแน่แนวต้านแค่ตรงนี้นะแนวต้านที่เราเห็นชัดสุดคือจุดนี้เราจะเห็นไหมว่าจุดนี้เป็นแนวต้านที่ชัดสุดแล้วแต่ถ้าวิ่งเป็นกรอบเนี่ยไอแนวต้านตรงนี้มันจะวิ่งได้ประมาณนี้เลยเนี่ยสูงสุดเลยคือถึงไอแท่ง master bar ตรงนี้นะนี่ master bar ตรงนี้ได้จนถึงแนวตรงนี้เลยเพราะว่าเราจะเห็นว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ส่งกราฟลงเลยไส้ตรงนี้นะเนี่ยส่งกราฟลงเป็นจุดสุดท้ายนะก่อนที่กราฟจะขึ้นกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะทีนี้เราได้แนวแล้วเราได้แนวแล้วแต่เราก็จะเห็นว่าโปรในตีแนวแค่จนถึงแค่เนื้อนี่แท่งแดงตรงนี้ไว้พอเราได้แนวแล้วราคาก็กลับขึ้นไปอย่างที่บอกตอนแรกเนาะสองแท่งนี้ก็เป็นแท่งแรงซื้อพยายามกลับขึ้นไปแล้วตอนหลังก็โดนแรงขายกดลงมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อราคามันขึ้นจนสูงจนเกินไปนะไอแนวแต่แถวนี้ก็จะกดราคาไม่ให้ราคาแพงไปมากกว่านี้เมื่อแรงขายเข้าไอ้แท่งนี้ก็จะเป็นรูปแบบ พี เอ ให้เราแล้วก็คือเป็น พี เอ แดงกลืนกินนั่นเอง พี เอ แดงกลืนกินก็คือแท่งแดงมากกว่าแท่งเขียวนะก็แสดงว่าแรงขายมากกว่าแรงซื้อแรงขายมากกว่าแรงซื้อแล้วแท่งต่อมาก็พยายามกลับขึ้นไปนะแล้วเนื้อของแท่งเทียนเนี่ยลงมาปิดใต้แนวเมื่อลงมาปิดใต้แนวก็แสดงว่าเขาไม่สามารถผ่านไปได้แรงขายเขาไม่ให้ผ่านแนวตรงนี้ไปนะไฮก็ทำต่ำลงต่ำลงโปเลยตี trend line ระยะสั้นยังไงล่ะ student นะในแท่งออเดอร์ราคาลงมาปิดอยู่ใต้เส้น เอช เอ็ม เอ ห้า ลงมาเปิดเออลงมาเปิดอยู่ใต้เส้น เอช เอ็ม เอ ห้า แล้วค่อยกลับขึ้นไปเนาะพอกลับขึ้นไปตัดกับ เอช เอ็ม เอ แล้วก็ตัดกับเส้น trend line ระยะสั้นตอนแรกนี่ร้อยขึ้นมาถึงแนวเลยนะเออตอนแรกร้อยถึงแนวแต่ไม่เอากูใจร้อนแล้วมี reject ก่อนโปรเลยกดลงในออเดอร์นี้นะก็เลยเป็นที่มาในการกดออเดอร์นี้นะราคากลับขึ้นไปที่แนวตัดกับ เอช เอ็ม เอ ห้า ตัดกับ trend line ระยะสั้นมี reject โปรเลยกดลงยังไงล่ะในออเดอร์นี้โปรก็ได้มาที่ สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญนะ student ในออเดอร์แรกโอเคสวยงามเลยประเดิมมาก็โอ้โหสวยงามสวยสุดๆแล้วล่ะในออเดอร์นี้นะเดี๋ยวจะมารอดูอีกว่าจะจะได้ไหมที่สองอีกกี่นาทีนี่วะ เอ ยู เอ ยู เฮ้ยเอาเราแล้วเอาเราแล้วเฮ้ยสวยว่ะ เอ ยู ก็สวยนี่โอ้จะเป็นแดงกลืนกินให้โปรบอกว่านี่จะเป็นแดงกลืนกินหรือเปล่าตอนนี้เป็นแนว doji นำทางนะโอเคราคาเปิดใต้เส้น เอช เอ็ม เอ ด้วยอยู่เปิดใต้เส้น เอช เอ็ม เอ เดี๋ยวรอก่อนนะเป็นแดงกลืนกินแล้วแล้ว student เป็นแดงกลืนกินแล้วแล้วมี reject แล้วด้วยเอาไงดีวะเทรนย่อยมันเป็นขาลงในเรื่องของเรื่องอ่ะเอ ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอืมขอสูงสูงขอสูงสูงหน่อยเจ๊กเกอร์เจ๊ก ไม่หานไม่หาน ไม่หานกด student นอเทรนย่อยมันเป็นขาลงเห็นไหมแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือบนเส้น เอส เอ็ม เอ หมดเลยก็แสดงว่าเทรนในตลาดตอนนี้เป็นเทรนของขาขึ้นเนาะหรือว่าแรงซื้อเยอะกว่าเนาะถ้าดูจาก เอส เอ็ม เอ เนี่ยโอเลยไม่กล้ากดไงเพราะว่าต่อให้มี พี เอ แดงกลืนกินก็แล้วแต่นะมันไม่กล้ากดนะตอนนี้โปรไอเส้นแดงๆที่เพิ่มมาก็คือปลายไส้นะแนวจากปลายไส้แท่งแดงใหญ่ตรงนี้โอเคโอเคโอเคนี่นี่นี่คล้ายๆกับออเดอร์เมื่อกี้เลยนี่มีแท่งยืนยันแล้วเดี๋ยวรอกลับขึ้นไปที่แนวก่อนนะขึ้นไปขึ้นไปโอเคขึ้นไปที่แนวแดงถ้ามีแรงขายโปรก็จะกดลงโอ้ยขึ้นไปขึ้นไปโอเคเจ๊เกอร์เจ๊เกอร์โอเคกดนี่สวยมี reject สวยงามที่สุดแล้วสวยงามโอ้ยมีเส้นกรีดด้วยเออสีขาวโอ้กูมีทุกแนวอ่ะตอนเนี้ยมโนแนวเต็มไปหมดแล้วโอ้ยโอเคสวยอ้าสวยไม่สวยโอ้ยสวยโอ้ไม่สวยแล้วโอ้ยสวยไม่สวยโอ้ยสวยแล้วสวยสวยตอนนี้โอ้ยตอนนี้เริ่มไม่ค่อยสวยโอ้ยตอนนี้สวยโอ้โหลุ้นระทึก เฮ้ยเอาละไงเอาละไง อ้า เออโอ้ยต้องให้ได้ลุ้นทุกวินาทีจริงๆเลยเจียวไอ้ลงมานั่นแหละสวยโอเค ลงนี่แหละสวยอ้า อย่าอย่านะโอ้โหเสมอ โอ้โหเสมอจนได้ student ลุ้นเยี่ยวแทบเล็ดในออเดอร์ที่สองเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงโอ้โหตาลายหมดเลยใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยว่าจะขึ้นหรือจะลงโอ้โหจะแพ้หรือจะขาดทุนหรือจะชนะโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยในออเดอร์นี้นะมาอย่างที่บอกเลยนี่โปรใช้แนวอ่าแนวแรกคือ doji ตรงนี้แล้วเกิดรูปแบบแดงกลืนกินนะเหมือนออเดอร์แรกเลยก็คือแรงขายมากกว่าแรงซื้อนั่นเองนะแต่ไอ้แท่งนี้โปรไม่กล้าเข้าเพราะว่าด้วยเทรนเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่แท่งเทียนส่วนใหญ่อยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ เนาะเราเลยไม่ค่อยกล้ากดสวนเท่าไหร่ในแท่งนี้นะตอนหลังโปรไปตีแนวสีแดงตรงนี้ไว้นะจากปลายไส้แดงนี่นะที่มันส่งแท่งเทียนลงมานี่ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าไอ้แท่งเนี้ยขึ้นไปแล้วก็โดนแรงขายส่งกลับลงมาปิดอยู่ใต้แนวเนาะอยู่ใต้แนวแล้วอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า คล้ายๆกับออเดอร์แรกกันแหละคล้ายๆกันเนาะเราก็ได้แท่งยืนยันไอ้แท่งช้อนเขียวตรงนี้นะแท่งต่อมากลับขึ้นไปที่แนวแล้วมี reject โปรเลยกดลงยังไงล่ะ แต่ก็เดชะบุญ student เอ๋ยเทรนมันเป็นขาขึ้นเทรนย่อยมันเป็นขาขึ้นเนาะก็สู้แรงซื้อไม่ได้ว่ะทำได้แค่เสมอว่ะ student ก็ไม่ได้กำไรในออเดอร์นี้แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนในออเดอร์นี้นะมาคู่ เอ ยู เหมือนเดิมในคู่ เอ ยู ตอนนี้เทรนเริ่มลงแล้วเทรนเริ่มลงแล้วไอ้นี่แท่งใหญ่นะแท่งใหญ่เดี๋ยวไปได้ห้าวิแป๊บหนึ่งดูเทรนโอ้เทรนในห้าวินี่เป็นขาลงอยู่นะเห็นไหม ขาลงชัดเจนอ่ะ สวยสวยแล้วก็เส้นสีแดงก็โปรตีจากเนื้อแท่งใหญ่นะโอเคเนี่ยเห็นไหมราคามันเป็นเทรนขาลงว่ะในห้าวิเอาไงดี student โอเคโอเคอ่านี่ตอนนี้เปิดแท่งใหม่แล้วนะเปิดแท่งใหม่แล้วโอ้ยราคาขึ้นไปเว้ยราคาขึ้นไปเว้ยรอให้มันขึ้นไปก่อนโปรจะหาถ้ามันขึ้นไปชนแนวต้านนะโปรจะกดลงให้ขึ้นไปขึ้นไปก่อนพุ่งขึ้นไปนะขึ้นไปเออพุ่ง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 พวดพวด พุ่งพรวด เอาห้าวิแล้วกูอะ ขึ้นไปอีก โอเคโอ้ยอยู่อยู่ตรงนี้สวยงามอยู่ตรงนี้สวยงามโอเคดีดโชคดีที่มันดีดขึ้นไปให้เราอ๋อโอเคสวยสวยอ้ายโดดหูดูแก็บกระโดด ลงมาลงมาเออลุ้นระทึกอืมเอาละฮะ เออหนึ่งนาทีกูก็ลุ้นแทบตายนี่มาเข้าห้าวิเป็นไงล่ะโอเคอ้าโอ้ยพุ่งแล้วพุ่งแล้วโอ้ยแรงขายมาแรงขายเข้าแรงขายเข้าแรงขายต้องเข้าเข้าโอเคลงลงโอ้โหลงได้อ้า กูกักกูกัก โอ้ยอ้าวอุตส่าห์ดีใจ อุตส่าห์ดีใจว่ามันเป็นแก็บกระโดดที่แท้ไปกระโดดแท่งหลังไม่นั้นก็เสมอแล้วโอ้โหไม่ตัดสินใจกระโดดตั้งแต่ที่แรกโอ้ย student แทบคลั่งเอามาแลออเดอร์นี้นะ student ออเดอร์นี้ในห้าวิเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเทรนนี่เป็นไงขาลงชัดเจนเนาะช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงถึงประมาณนี้เป็นขาลงนะนี่ถึงยอดเนี้ยเป็นขาลงอยู่นี่ยอดนี้นะพอมาถึงยอดนี้กับยอดนี้เริ่มไม่เป็นขาลงแล้วเพราะว่า high มันทำเท่ากันเนาะทำเท่ากันก็คือโซนข้างล่างเนี่ยเป็น sideway กรอบแคบในโซนห้าวินะในใน time frame ห้าวิเนี่ยมันเป็นกรอบอยู่ก็คือมันเป็นแนวย่อยๆในห้าวิอีกทีหนึ่งเนาะก็โปรแค่มองว่าราคามันเป็นเทรนขาลงเนาะเป็นเทรนขาลงแล้วมันไม่ยอมผ่านไปสักทีนะแล้วนี่โชคดีนะมันดีดมาดีดราคาโปรมาให้ตีกับแนวต้านในเทรนย่อยของห้าวิอีกทีหนึ่งอาจจะฟังดูจะงงนะแต่ก็นั่นแหละก็คือคล้ายๆกับไอเทนย่อยเทนอะไรในแท่งหนึ่งนาทีอะไรแต่นี่คือย่อยอีกทีของในในแท่งห้าวิ student เป็นไงนี่แหละจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ student เมื่อมีจังหวะดีดกลับโปรเลยกดลงในออเดอร์นี้นะแล้วก็โชคดีด้วยมันดีดขึ้นให้ไปติดบนที่มีแรงขายของแนวต้านย่อยตรงนี้นะแต่ก็โดนแรงซื้อดันขึ้นมา student อ่ะอันนี้คือภาพในห้าวินะแต่เดี๋ยวไปดูในภาพหนึ่งนาทีกันอ่ะเนี่ยคือภาพหนึ่งนาทีเมื่อกี้ไอไอแนวสีแดงเนี่ยโปรบอกผิดนะ student มันไม่ได้เป็นแนวของไอแท่งแดงนะอ่าไม่ใช่เป็นแนวของแท่งแดงแต่มันคือแนวของแนวรับจุดนี้แนวรับจุดนี้นะแล้วราคามันก็พ้นแนวลงมาเนาะพ้นแนวราคาก็พยายามกลับขึ้นไปแล้วแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งยืนยันให้เราก็ถ้ามองก็คือไอ้แท่งที่เราเข้าเนี่ยจะเป็นรูปแบบ basic rejection ตามเทรนนั่นเองแต่ที่มันทำให้ราคาดีกลับขึ้นไปมันก็คือตรงนี้ student ป๊าบตีปุ๊บเป็นไงพอขยายเห็นภาพกว้างๆปุ๊บโอ้โหชัดเจน student เอ๋ยแท่งนี้มาอ่อนแรงที่แนวรับตรงนี้แล้วแท่งต่อมาโดน reject ขึ้นไป student ก็เลยทำให้ออเดอร์นี้มันมีแนวขวางนั่นเองของแนวรับจุดนี้นะก็คือมันยังไม่พ้นแนวมีแนวขวางโปรกดลงแต่ไปโดนแนวขวางก็เลยแพ้ในออเดอร์นี้ student ออเดอร์นี้เสียไปห้าสิบเหรียญ student oh my god โอ้ อี เจ อี เจ นี่เทเป็นขาขึ้นชัดเจนเทเป็นขาขึ้นชัดเจนโอเคตรงนี้โปรมองว่าเฮ้ยราคาอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ด้วยและตรงนี้เป็นแนวต้านนะเป็นแนวต้านราคาไม่ผ่านแนวพยายามลงมาครั้งหนึ่งแล้วไม่ผ่านแนวเดี๋ยวรอมันมาในแนวก่อนอ่าเดี๋ยวรอมันลงรอมันลงถ้ามันลงมาก่อนนะโปรจะไอ้นี่เลยจริงๆอ่านี่ไงตามตามขอตามขอลงมาอีกลงมาในแนวถึงจะปลอดภัยเพราะแท่งยืนยันมันไส้ยาวลงมาลึกๆหน่อย อีกอีกนิดนึงขึ้นไปก่อนเฮ้ยลงมาก่อนเออโอเคโอเคลงเอกเออเจ็คเกอร์โอเคสวยโอ้ยนี่นี่เอามาแล้วโอเคขึ้นไปเลยสวยงามอันนี้สวยสวยสุดอันนี้สวยสุดบอกเลยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอเคลุ้นระทึกอืมสวยมันแจ่มจริงๆนะตามเทรนเลยอันเนี้ยตามเทรนขึ้นไปตามเทรนขึ้นไป trend is your friend ยังไงล่ะ Trend is your friend เนี่ยตามเทรนสวยๆ อืมชนะ student ในออเดอร์นี้นะมาแล้วเหตุผลในการเข้าว่าออเดอร์นี้โปรเข้าด้วยเหตุผลอะไรนะ student trend ในตลาดเป็นขาขึ้นนี่เห็นไหมอ่าเป็นขาขึ้นอยู่นะเป็นเทรนขาขึ้นแล้วตรงนี้มีแนวนี่ตรงนี้มีแนวต้านอ่าแนวต้านใหม่เลยตรงเนี้ยเนาะอ่าเคยเป็นแนวต้านส่งกราฟลงแล้วก็ตอนหลังก็ส่งกราฟขึ้นขึ้นไปแล้วทะลุแล้วราคานั้นน่าจะไปโดนแรงขายจากข้างบนนะแล้วก็ไม่สามารถผ่านไปได้ราคาก็ส่งแท่งนี้กลับลงมาที่แนวอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ด้วยเทรนในตลาดเนี่ยเป็นขาขึ้นนะมันก็เลยดันราคาขึ้นไปปิดบนแนวก็เลยเป็นแท่งยืนยันให้เรายังไงล่ะก็คือแท่งนี้ไม่สามารถผ่านไปได้นะแรงซื้อเขายืนยันที่จะไปต่อนะแล้วราคาในแท่งนี้ขึ้นมาปิดอยู่บนแนวอ่าขึ้นมาอยู่อยู่บนแนวแล้วอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เราก็เลยรอให้แท่งนี้กลับลงมาที่แนวอีกครั้งหนึ่งแล้วมี reject โปรเลยกดขึ้นยังไงล่ะเป็นออเดอร์ basic rejection ตามเทรนตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โปรกดขึ้นยังไงล่ะ ในออเดอร์นี้นะโปรก็ได้มาอีก สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญ student สวยๆเลยดูได้โอ้โหเทรนโคตรสวยในออเดอร์นี่อ่ะโอ้โหอย่างสวยจริงๆนะโอ้โหตอนนี้แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะสองเอาอีกสักออเดอร์นะ student ทั้งแพ้ทั้งชนะทั้งเสมอมั่วซั่วไปหมดเลยเด้ อี ยู อี ยู โอ้ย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 เขียวกลืนกิน student เขียวกลืนกินโอเคตรงนี้แหละเพราะว่าต้องมีประเด็นตรงนี้ต้องมีประเด็นลงมาก่อนลงมาก่อนโอ้โหอย่าเพิ่งขึ้นไปนะขึ้นขึ้นไปทำไมอ่ะอย่าแคบอย่าแคบลงมาก่อนลงมาลงมาลงมาโอเคลงมาอีก โอเคขึ้นแล้วเอากูกดแล้วสวยแล้วกูเอาแล้วไม่ถึงแนวด้วยเอาแล้วไงขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน <laughs> ใจกูร้อนแล้วใจกูร้อนเป็นไฟหมื่นฟ้าได้นาย student อืมอ่าชี้ชะตาชี้ชะตาลุ้นระทึก ในไม้นี้นะรูปแบบเขียวเกินกินเขียวเกินกินเกินกินขึ้นไปเกินกินขึ้นไปอีก เกินโอ้ยอยากกินเออเกินขึ้นไปกินโอ้ยเอ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปเลย สวยอ๋อโอ้ย student มันเขียวเกินเกินมันก็ดีเหมือนกันนะเนี้ย <laughs> สวยจริงๆว่ะในออเดอร์นี้นะ โอ้โหเปิดกราฟไปเปิดกราฟมานะเราก็ได้มาอีกหนึ่งออเดอร์แล้วนะในออเดอร์นี้นะมาดูเหตุผลในการเข้านั้นแนวที่ใช้ก็คือแนวรับเนาะแนวรับไส้นี้กับเนื้อช่วงนี้นะเป็นโซนที่ส่งกราฟขึ้นทั้งคู่นี่แท่งนี้ก็ส่งกราฟขึ้นไปไกลเลยแท่งนี้ก็ส่งกราฟขึ้นไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกนะเออได้ไม่ไกลเท่าไหร่ตอนหลังก็ส่งกราฟลงมารับแรงซื้อจากแท่งนี้เห็นไหมขึ้นมารับแรงซื้อจากแท่งเขียวใหญ่นะไอแนวแท่งเขียวนี่นะก็เลยส่งกราฟขึ้นไปเป็นรูปแบบ พี เอ เขียวกลืนกินนั่นเองค่ะ student เป็นรูปแบบ พี เอ เขียวกลืนกินนะแล้วแท่งต่อมาลงมาตอนแรกถ้าตามหลักเลยนะ student ต้องร้อยถึงในแนวแล้วมี reject ถึงจะกดขึ้นนะอันนี้กูใจร้อน <laughs> วัยรุ่นไงโปรยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ student เลยใจร้อนนิดนึงก็เลยพอลงมาเอามันใกล้หมดเวลาด้วยช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยลงมาต่ำที่สุดแล้วกูเลยกดขึ้นยังไงล่ะในออเดอร์นี้นะความเสี่ยงมันก็มีนะก็คือเส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ยพอมันขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะโดนเส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ยตบลงมาได้เหมือนกันนะ student ความเสี่ยงของออเดอร์นี้นะแต่ก็เป็นเลยที่มาในออเดอร์นี้แหละ student พี เอ เขียวกลืนกินที่แนวรับนั่นเอง student พอเกิด พี เอ เมื่อราคาย่อลงมาต่ำๆโปรเลยกดขึ้นยังไงล่ะได้มา สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญนะในมาในไม้ที่ห้านี้นะโอ้โหวันนี้กูเทรดเต็มที่เลยเอาล่ะ student วันนี้ก็เทรดกันแบบเมามันเลยนะไปห้าออเดอร์นะหรือห้าไม้นั่นเองนะเรามาสรุปกันก็ชนะไปสามไม้แพ้หนึ่งไม้และเสมอหนึ่งไม้นะทุนเราเริ่มที่หนึ่งร้อยเหรียญนะมาจบที่หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญกำไรทั้งหมดก็แปดสิบเหรียญตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย student ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว student นะในการเทรดไม่กี่ชั่วโมงเนาะ student ก็น่าจะจบงานของวันนี้แต่เพียงเท่านี้โอเคก่อนที่เราจะจากกันไปนะสำหรับคนไหนที่อยากจะเปิดบัญชีเทรดนะก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วเพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์แล้วกรอกอีเมลกับรหัสผ่านเท่านี้ก็มีบัญชีเทรดและหรือว่าจะกดที่ปักหมุดก็ได้นะเดี๋ยวโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ข้อความใต้คลิปนี้นะเมื่อสมัครอะไรเสร็จแล้วก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วสนใจอยากจะเรียนเทคนิคเทรดกับโปรนะก็นี่เลยขอแนะนำเลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะก็สแกนมาได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ที่ แอท probear นะ student เท่านี้ก็มีไลน์ไว้สำหรับติดต่อสอบถามเงื่อนไขการเรียนกับโปรแล้วนะ student นะสำหรับวันนี้ก็ Please stand up Thank you student see you again next time.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.